สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยกันนะครับ ยังไงเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันนะครับเผื่อจะมีคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคนที่ชอบตกกุ้งนะครับ ตอนนี้ อยู่ที่บ้านกุ้งแม่น้ำโฮมสเตย์นะครับ ที่ อัมพวานับสมุทรสงครามนะครับ บางคนอาจจะเคยมาแล้วนะครับ นี่บรรยากาศแบบนี้เลยนะวันนี้ก็เอาเบ็ดมา3คันด้วยกัน นะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับก็ดูกันไปแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้จะได้กุ้งทั้งหมดกี่ตัวนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
อุ้ยฟอง
นี่ครับคนอื่นตกได้ผมตกไม่ได้นะครับ
เพิ่งจะได้ตัวใหญ่นี่แหละเนาะ
นี่
พ่อเอาอะไรมา
กลับทะเลเหรอ
กลับทะเลกับน้องก้อย
ครับผม ครับ ปล่อยนะครับ ถ้าเราได้ปลาเราจะไม่เอานะครับ เราจะปล่อยของเราก็คือกุ้งอย่างเดียว
ผิดกฎกติกา
ใช่ ของเราจะเน้นกุ้งอย่างเดียว ครับ ปล่อย ปิ้ว <laughs> ผิดคิวตัวที่สอง <laughs> เขาเรียกอะไรนะกลับทะเลเหรอ
กลับทะเล
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวตกแล้วสิไม่ได้กินกันพอดี ได้แล้ว ตัวแรกของทริปประจำเดือนนี้ มาแล้ว นี่ก็เป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆแล้วนะครับบรรยากาศน้ำไหลเอื่อยๆเชียวๆนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับแม่น้ำอัมพวา แม่น้ำแม่กลองนะครับ นี่ก็เป็นช่วง ค่ำๆนะครับ น่าจะช่วง6 โมงละเกือบทุ่มละ ได้มา1ตัวนะ2ตัวกลางวันตัวหนึ่งนะช่วงเย็นๆมืดๆแบบนี้อีก1ตัว นี่เป็นกลางคืนในช่วงกลางคืนนะครับ มืดนะครับแหมบรรยากาศดีจริงๆเลยนะครับ มากันได้นะครับ นี่ก็เป็นช่วงเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ก็เอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดักกุ้งฟงกุ้งฝอยเอาไว้นะครับเผื่อฟุกๆนะครับ อาจจะได้ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่มา แต่ก็ไม่มีนะครับ ได้แค่กุ้งฝอยมานะครับ เอาเป็นเหยื่อในตอนตกตอนเช้ารอบหนึ่ง นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะไปตกกุ้งที่ไหนนะครับ เดี๋ยวก็จะ อัดคลิปอัพคลิปลง YouTube ให้พวกเราหลายๆคนได้ดูกันนะครับ ก็สรุปเลยได้กุ้งทั้งหมด2ตัวนะครับ